ค่ะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามาดูกันแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องจับตาดูกันบ้างวันนี้ก็มีมุมมองจากธนาคารเกียรตินาคินมาฝากกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะติดตามจากคุณชนิดาประสมสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดร.ปิยศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธนิดา
ค่ะวันนี้มาคุยกันประเด็นเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะจะเกิดขึ้นก็คือวันที่
ครับ
7 พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเรา
ครับ
นะคะแต่เอาเป็นว่าเราต้องมาติดตามหลายๆประเด็นนะคะย้อนกลับไปกันก่อนดีกว่าปกติแล้วเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีนี่ คนสหรัฐอเมริกาเขาต้องดูประเด็นอะไรเป็นหลักๆกันบ้างคะ
โอ้เรื่องของประเด็นเนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับมีอยู่หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
เศรษฐกิจอันนี้เป็นตัวที่หนึ่งหลัก
ตัวชี้วัดสำคัญเลย
แน่นอนนะฮะเขามีคำภาษาอังกฤษว่า it's economy stupid <laughs> ใช่ว่ามันต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ตัวที่สองก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายในประเทศนโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคงนโยบายในเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับเป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม
ประชาชนอเมริกันเอามาใช้ในการตัดสินใจรวมถึงนโยบายทางสังคมด้วย policy ว่าจะมีการทำแท้งไหมจะมีการเรื่องของสิทธิ์ของ
ค่ะ
เกย์หรือรักร่วมเพศเนี่ย
อ๋อ
ว่าเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าประชาชนของสหรัฐอเมริกาเขาก็จะคำนึงถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพ
เป็นส่วนใหญ่เหมือนกัน
ที่จะค่อนข้างจะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแต่ก็
เยอะเหมือนกันนะคะ
อเมริกาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ว่า conservative หรือว่าอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงเหมือนกันก็คือจะมีคนส่วนใหญ่เหมือนกันที่จะไม่ค่อยอยากให้ว่ามีการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันหรือว่าเรื่องของการทำแท้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ซึ่งประเด็นพวกนี้ทางสังคมหรือว่าการใช้ปืนประเด็นพวกนี้ก็คือเขาก็จะไม่ค่อยอยาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ทำบางคนนะครับที่เป็น
ค่ะ
conservative ที่เป็นอนุรักษ์นิยม
อืม แต่ว่าความเคลื่อนไหวของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะก็ค่อนข้างได้เป็นที่น่าจับตาของโลกเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยก็จะไปจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของทางเดโมแครตและก็ริพับลิกันนะคะซึ่งทางเดโมแครตก็เป็นทางด้านของบารักโอบามานะคะและก็ทางริพับลิกันเองก็ทางมิตต์รอมนีย์นะคะ
ครับ ฮะ ครับ ใช่ใช่ ฮะ ครับ
เอาเป็นว่าย้อนกลับไปในการเรื่องของดีเบตกันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าใกล้จะถึงวันเลือกตั้งกันแล้วเนี่ยผลที่ปรากฏออกมา
ครับ
เสียงตอบรับจากโพลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือจริงๆว่าเนี่ยเป็น นักวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการเมืองในหลายหลายท่านก็พูดว่า รอมนี่เนี่ย แปลกมากและก็แข็งแกร่งมากแต่ก่อนตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
อ่า
วางแผนว่าจะเลือกประธานาเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยคะแนนต่ำกว่าโอบามาเยอะมาก
อืม
60-40
ค่ะ
70-30อะไรแต่ไม่อะไรนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าหลังจากดีเบตครั้งแรกเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
3 ตุลาเนี่ยนะครับคราวนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า
ค่ะ
รอมนี่เนี่ยได้รับถล่มทลาย
ครั้งแรกนะคะ
นะครับ ครั้งแรกเนี่ยได้
ค่ะ
65%
โอ้โห
นะฮะในขณะที่โอบามาได้ 35% ใครก็รู้สึกว่ารอมนี่แบบแข็งแกร่งเลยเพราะแต่ก่อนในภาพของเขาคือเขามาจากเป็นการเขาเป็นวาณิชธนากรก็คือคนที่ทำงานอยู่ในเชิงพวก
ค่ะ อืม
investment banker ใช่ดูแบบว่าไม่ติดดินละประมาณว่าไม่เป็นนายแบงค์ไม่สนใจคนประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่า
สายการเงิน ค่ะ อืม
พอคราวที่ดีเบตครั้งแรกเนี่ยเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขาโชว์ว่าแล้วก็มี plan หรือมีแผนชัดเจนว่าจะดำเนินนโยบายเศรษฐกิจนโยบายด้านรัฐบาลยังไงก็ตีตื้นขึ้นมาเยอะ
ค่ะ อ่าครั้งแรกค่ะ
นะครับในครั้งแรกใช่ ครั้งที่สองก็เลยกลายเป็นว่าทางโอบามาก็ต้องมาเข้มแข็งมากขึ้นต้องโชว์พาวมากขึ้นต้องชี้หน้ากันเลยถ้าจำกันได้ครั้งที่สองจะเป็นการเดิ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น
ดีเบตอะไรยืนดีเบต
ยืนดีเบตมากกว่าใช่ตอนแรกนี่คล้ายๆเป็นโพเดียมครั้งแรกเป็นโพเดียมครั้งที่สองเป็นยืนก็ยืนชี้กันเลยว่าแบบว่าคุณทำนโยบายอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่อะไรต่อมีอะไรยังไงนะครับก็กลายเป็นว่าโอบามาก็นำขึ้นมาได้เป็น46-39ก็ฉิวๆกันดีเบตครั้งที่3เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ อืม
รอมนี่ก็ยังแพ้อยู่เป็น47-31นะครับอันนี้คือพูดเรื่องต่างประเทศแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโมเมนตัมมันได้มาจากดีเบตครั้งแรก
อืม ค่ะ
คะแนนเขาโดยรวมเขาก็ตีตื้นตีตื้นตีตื้นขึ้นมานะครับจากที่40-30อะไรแถวนั้นขึ้นมาเนี่ยคนที่
อืม ค่ะ
undecided หรือว่าคนที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็เริ่ม decide มามากขึ้นบางคนก็กลับไปหันเข้าไปเลือกรอมนี่มากขึ้นบางคนก็มาโอบามาแต่มันก็เลยทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น่ากลัวมากวันนี้วันที่2ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะที่เรามีการอัดรายการ
ที่อัดรายการเนี่ยตอนนี้เนี่ย47เท่า
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกจะเป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 47.4 ต่อ 47.3 ชิวๆกันเลยครับผมโพลหลายโพลบางโพลเนี่ยก็บอกว่าลอมนี่ชนะหน่อยหนึ่งนะครับบางโพลก็บอกโอบามาชนะหน่อยหนึ่งนะครับ
โอ้ก็เฉียดฉิวกันมากเลย ค่ะ ค่ะ อืม
บางนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยบอกว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็น3แบบคือไม่โอบามาชนะฉิวๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็รอมนี่ชนะฉิวๆ
อืมหรือ
หรือรอมนี่ชนะขาด
อ๋อโอ้โหเปอร์เซ็นต์ไปทางรอมนี่มากกว่ากัน
กลายเป็น คือ เพราะว่าโมเมนตัมเข้ามาแรงนะในรัฐที่เป็นรัฐที่เป็น
ค่ะ
battleground หรือเป็นรัฐที่ต้องเป็นต้องสู้กันเยอะเนี่ยเป็นสมรภูมิเนี่ยโอ้โหเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ในหลายรัฐพวกนี้ถ้านับโดยรวมแล้วยังแพ้อยู่
ค่ะ อืม แล้วมันมีอะไรที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้รอมนี่เนี่ยเขาสามารถที่จะมีเสียงข้างมากนะคะหมายถึงตั้งแต่การดีเบตในครั้งแรกจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่โพลบอกว่าก็ค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียว
ครับคือเรื่อง จริงๆเนี่ยมันรอมนี่ซะส่วนเดียวก็ไม่ใช่
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของโอบามาด้วยคือโอบามาขาเข้ามาครั้งที่4ปีที่แล้วเนี่ยเขาขายตัวเขาในแง่ของว่าเขาเป็นความหวังใหม่เขาเป็น
อ๋อ ค่ะ
hope เขาเป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเป็น
อืม
change นะ hope and change อะไรต่ออะไรนะครับปรากฏว่าภาพที่ออกมาก็คือก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเศรษฐกิจ
ค่ะ อ่า
ของสหรัฐเนี่ย
สหรัฐ
เกิดวิกฤตมากแย่มากนะครับเขาก็จริงๆเขาก็ออก
ใช่ค่ะ ค่ะ
plan มาเยอะแยะนโยบายมาเยอะแยะมาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปอุดหนุนไปอุ้มพูดง่ายๆอุ้มบริษัทรถยนต์กับธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ไปเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการมีการ stress test การ test ธนาคารอะไรจนสร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาได้ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็
อืม ค่ะ
ทาง ธนาคารกลางสหรัฐก็มีการช่วย QE อะไรต่อไม่อะไร
อ๋อใช่
มันก็เลยตอนนั้นมันเลยดึงโมเมนตัมขึ้นมา แต่ point จริง
ค่ะ
ๆ คือมันไม่ได้เป็นการ change อย่างชัดเจน
อื
และข้อเสียของโอบามาอย่างหนึ่งก็คือ
ม ค่ะ
เมื่อเขาเข้ามาตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาโชว์ว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่เขาเรียกว่า bipartisan คือนำให้ทั้งสองฝ่ายเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยเข้ามารวมกันได้
ค่ะ อ่า
แต่ปรากฏว่ายิ่งมายิ่งทำให้แตกแยก
อ๋อการทำงานก็ไม่ได้เป็นเอกภาพเดียวกัน
ใช่ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าสไปกฎหมายที่ผ่านสภาคองเกรสอะไรต่อไม่อะไรน้อยมากในช่วงโอบามาน้อยกว่าในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
อ๋อ
ตัวของ White House หรือว่าทำเนียบขาวเนี่ยมีท่าทีที่แข็งกร้าวจนเกินไปไม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อะลุ่มอล่วยกัน
อืม
บางทีคณะกรรมการกรรมาธิการร่วมของรัฐสภาอะไร ซึ่งตัวเองตั้งขึ้นมาเองออกนโยบายอะไรออกมาก็ไม่ค่อยยอมรับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้คนเอือมระอากับเรื่องของการเมืองในสหรัฐและเอือมระอากับโอบามา
ค่ะ อืม
และก็รู้สึกว่าไอ้การว่างงานเนี่ยที่ว่างงานอยู่สูงๆเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันยังไม่ลงสักที
อ๋อ
มันเขาเคยมีสถิติมาว่าการว่างงานเนี่ยนะครับถ้าไม่ต่ำกว่า 7.2%
ค่ะ
นะก็คือโดยเฉพาะช่วงหลังวิกฤตหลังอะไรต่ออะไรถ้าไม่ต่ำกว่า
อืม
7.2%เนี่ยประธานาธิบดีที่
ดำรงตำแหน่งอยู่ในตอนนั้น
ดำรงตำแหน่งจะต้องถูกจะออกไป
โอ้โหซึ่งตอนนี้ก็8%
7.8 ก็ยังก็เกือบ8ก็ยังถ้าโอบามากลับมาได้นี่ก็คือเป็นครั้งแรกนับจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2สมัย
เกือบ 8 ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
รูสเวลต์แฟรงคลินดีรูสเวลต์เลยที่ทำให้ประธานาธิบดีได้เลือกตั้งมาเป็นสมัยที่2แต่ว่าก็ยังอัตราว่างงานสูง
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันก็เลยทำให้เรื่องของรอมนี่เนี่ยบางคนก็ค่อนข้าง
อืม
เชื่อมั่นขึ้นมาเพราะรอมนี่เนี่ยเขาเป็นอย่างที่ได้เรียนไปเป็นวาณิชธนากรใช่ไหมครับเป็นนายแบงก์มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถทำให้แบงก์ บริษัทด้านการเงินของเขาเนี่ย
ค่ะ
ขยายเติบโตขึ้นมาได้
อืม
นะครับก็คือคล้ายๆเป็นนายแบงก์ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจเข้าใจธุรกิจ
ค่ะ อืม
อย่างขณะเดียวกันก็คือ เป็นในแง่ของเคยเป็นผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับแล้วการที่เขาเป็น
อ๋อค่ะ
รัฐในตอนเขาที่เขาเป็นผู้ว่าการรัฐเนี่ยก็ทำให้เกิดมีการ ช่วยมีการ co กันอย่างดีนะครับระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันในสภารัฐในสภาระดับรัฐนะฮะแล้วก็ผ่านกฎหมายดีๆออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็เลย ทำให้คนบางคนก็เชื่อว่า
รอมนี่
รอมนี่เนี่ยจะสามารถที่จะนำความที่เป็น bipartisan อย่างที่ได้เรียนเนี่ยเข้ามาสู่
ค่ะ
การเมืองระดับชาติ แล้วก็ทำให้ประเทศอเมริกาเนี่ยสามารถผ่านพ้นในการที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
political deadlock หรือว่าการที่ยึดติดทางการเมืองเกินไปอะไรสักทีมีการอะลุ่มอล่วยกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สมานฉันท์กันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นความหวังที่ใหม่กว่านะคะที่ประชาชนชาวสหรัฐเองเนี่ยกำลังรอกันอยู่นะคะแล้วก็กำลังจะมีการชี้วัดกันในวันที่
ใช่ ใช่ครับผม
6 พฤศจิกายนในบ้านเขานะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาประมวลกันอีกหนึ่งทีว่าในเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะที่ประกาศออกมาที่มีการพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าคะแนนเนี่ยสูสีกันอย่างมากนะคะถ้าหากว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งได้เนี่ยจะมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างไรนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะในครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ปิยศักดิ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับครับ
ค่ะก็เฉือนกันจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ข่าวล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องดูกันที่ตรงฟลอริดาตอนนี้โอบามานำรอมนี่
ค่ะ ค่ะ
49% ต่อ 47% นะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็ใกล้เคียงกับโพลเมื่อเดือนที่แล้วที่ 48 ต่อ
ค่ะ
47% บอกว่ามันเฉือนกันที่รัฐนี้จริงๆค่ะ
1 ถึง 2แค่นั้นเองนะคะเรียกว่าเป็นคู่ที่สูสีมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งอเมริกาเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้านะคะคุยเรื่องน้ำมันกับคุณทอแสงชัยประวัติจากไทยออยล์นะคะตรวจสอบดูสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในต่างประเทศแล้วก็ราคาขายปลีกในบ้านเราค่ะ